รอยแยกมิติ
What are Watchers doing here? Get away from me! Help!
ตัวบุกครับ มาแรงมาแรง
Hostile units detected.
ตรวจพบหน่วยศัตรู
Transmitting weapon data. Prepare for battle.
กำลังโอนข้อมูลอาวุธเตรียมต่อสู้มาแล้ว ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Tower of Galaxy นะครับ ไปเข้าไป เฮ้ย แฟนตาซี โอ้ อ่านชื่อเซิร์ฟ เอ้ย อ่านชื่อเซิร์ฟเวอร์ Tower of Fantasy นะครับ เกมนี้ เพิ่งเล่นเลยครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาสร้างตัวกันก่อนนะครับ ผมสร้างไปเรียบร้อยแล้ว เราจะสร้างก็ประมาณปีหนึ่งครับ เราบอกให้ไปคุยกับปารู ปารู ปารูมันอยู่ไหน โดดลงมาเลยดีกว่า ปารู โอ้ย ภาค
Morning, Shirley.
สวัสดีเชอรี่
Morning, Uncle Paul.
สวัสดีกันลงไป เลย
Is this the one you rescued?
คนนี้เราที่เธอช่วยไว้รู้สึกว่าเป็นยังไงบ้าง
How are we feeling today?
Much better.
ดีขึ้นมากขอบคุณค่ะ
Thanks.
Staying alive is all that matters in times like these.
เวลาแบบ นี้ในการใช้ ชีวิตถือว่าสำคัญที่สุดแล้ว คิดว่าตัวเอง โชคดีแล้วแล้วกัน
Consider yourself lucky.
Uncle Paul, is that alcohol I'm smelling?
ลุงปาโล นี่กินแอลกอฮอล์ใช่ไหมเนี่ย
Ugh.
<laughs> I might have had a drink or two last night.
<laughs> เมื่อ คืนดื่มไป แก้วสองแก้วนะฉันเพิ่ง ดึง
I was just going to retrieve the environmental monitoring data.
ข้อมูล ติดตามสิ่งแวดล้อมออกมา ได้เนี่ย
You're still hungover, aren't you, Uncle Paul?
ยังเมา ค้างอยู่เลยใช่ไหม ลุงปาโลก็ได้ฉันจัดการ
<sighs> Fine, I'll do it.
เองฉันไม่อยากให้ลุง ตกลง น้ำเหมือนครั้งที่
Wouldn't want you to fall into the water again like last time.
แล้วนะ
I'm detecting some very powerful interferences.
ฉันกำลังสัมผัสได้ถึงการแทรกแซงที่
These guys came prepared.
รุนแรงพวกนั้นเตรียมพร้อมมาอย่างดี
Huh?
เอก ฮะคุณอยากลองใช่ไหม
You want to do it?
That's great. Take the chance to look around the shelter, and you won't get lost with the drone guiding you.
เยี่ยม ลองสำรวจดูที่หลบ ภัยดูมีโดรน นำทางอยู่ เธอไม่หลงทางหรอก โอเค มีโดรน เขาบอกมีโดรน คุณปารูบอกแล้ว เอ้ย กด F ไป ให้โดรนมานำทางเหรอ ครับ บินนะครับ โดรน
Collecting water sample data.
กำลังรวบรวมข้อมูลตัวอย่างน้ำ โอเค รวบรวมข้อมูล
How does it feel to fly?
ตอนบิน รู้สึกยังไงหรอ
Don't worry, just hold on tight.
ไม่ต้อง ห่วงจับให้แน่นๆก็พอ เชื่อใจได้
Trust me,
ฉันระดับโปร
I'm an expert. Retrieving records.
กำลังเรียนดู
Shirley crashed into a river during her most recent flight.
บันทึกเชอรี่ ตกไปใน แม่น้ำระหว่างบินล่าสุดของเธอ
That
คือมันเป็น
was an accident, I swear.
อุบัติเหตุนะสาบานได้
Collecting plant sample data.
กำลังรวบรวมข้อมูลพืชนะรวบรวมข้อมูลพืชไป จำนวน 100% เดนดิไลออน
Collecting rock sample data.
กำลัง รวบรวมข้อมูลตัวอย่างหิน รวบรวมไป รวบรวมข้อมูลนกได้ไหม
All done? Let's head on back then.
<laughs> เรียบร้อยแล้วงั้นเราไปกันต่อเถอะ
Collecting geological sample data.
เรารวบรวมข้อมูลตัวอย่างทางวิทยามีชิวหน้าด้วยทุกคน ชิวหน้ากันลมเห็นปะกันลม level up แค่บินแค่นี้ level up แล้วทุกคน
That's enough data samples.
ตัวอย่างข้อมูลเพียง พอแล้วทำได้ดีมาก
Good work.
Come back and I'll show you what the other places look like.
กลับมาสิ เดี๋ยวฉันจะพาไปดูที่อื่นว่าเป็นไง จัดไป มีหุ่นยนต์มีแมวด้วย แมวหรือหมาวะเนี่ย หมา ไป เดินตามทางไป ชนเอ้ยเกมนี้มันชนได้นะทุกคน
Good job. I'll take the data to Alfred.
เยี่ยม ฉันจะนำข้อมูลไปให้อันฟาแอนเฟน
Anyway, it's all thanks to your help today.
ยังไง ก็เถอะขอบใจ มากนะที่ช่วยในวันนี้
Analysis.
ผลการวิเคราะห์การดื่มแอลกอฮอล์ควรเป็นเวลานานเป็น
Long-term consumption of alcohol is hazardous to physical health.
อันตรายต่อสุขภาพโปรดติดตามคำ แนะนำ
Please follow your dietary recommendations,
ผู้บริหารของ คุณและลดการดื่มแอลกอฮอล์และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
reduce alcohol consumption, and exercise regularly. Mm-hmm. You said it, Mia.
พูดถูก แล้วมีอาลุง
Uncle Paul, you'd be smart to listen.
ปาโลควรฟังไว้นะ
All right.
ก็ได้
All right, moving on.
ไปกันต่อ ได้มา 2,000 EP ฉันจะพาคุณไปเจอแฟนนี่
I'll take you to meet Fenny.
วิ่งตามไปครับ ไปตามไป
Fenny!
แฟนนี่เจลินมาถึง
Shirley, what brings you here today?
มีอะไรเหรอ
Got someone to introduce to you.
พาใครบางคนมาแนะนำให้รู้จัก
Hello.
สวัสดี
Oh, I heard about you.
ฉันได้ยินเรื่องคุณมา ก่อนว่าเป็นยังไงบ้างล่ะ
How are you feeling?
Zeke replaced the cells in the suppressor.
ได้เปลี่ยนเซลล์ใน เครื่องยับยั้งแล้วไม่มีอะไรต้องกังวล
Nothing to worry about. Oh, I almost forgot.
โอ้เกือบลืมไปนี่คือเฟนนี่
This is Fenny.
เธอเป็นเหมือนพี่สาว
She's like my big sister, but she's only older than me by 2 days.
ของฉันแต่เธอแก่กว่าฉันแค่ 2 วันเอง
She's the best chef around.
เธอเป็นเชฟที่เก่งที่สุด คุณต้องลองชิมอาหารของเธอ
You must try her food.
I can cook you anything you want.
ฉันจะทำอาหารได้ตามใจเลยทันทีที่
As soon as the space rift is fixed,
รอยแยกมิติถูกซ่อม ฉันก็ได้ไปหาวัตถุดิบ
then I can get fresh ingredients.
สด
Fix the space rift?
ๆ ซ่อมแซมรอยแยกมิติ
No biggie.
ไม่มีปัญหาเราทำได้
We can do that.
แน่ไปกันเถอะ
Let's go.
ไปวิ่งตามไปเชอรี่เอาเอ้ย
About the space rift, it's best if my brother doesn't find out, okay?
รีบวิ่ง แล้ว
Log.
อ่าน บันทึกข้อมูลแสดงว่าหลบภัย
Records show that the shelter had 8 accidents this month, and Shirley was responsible for...
เกิดอุบัติเหตุ 8 ครั้งใน เดือนนี้เ ป็นฝีมือของเชอรีนทั้งสิ้น
Cut it out, Mia!
เชอรีน
TMI. So, this is our space rift.
นี่คือรอย แยกมิติของเรา โอเค
I
จริงๆแล้ว ฉันก็ไม่รู้หรอกว่าลุงปาโล
don't actually know. Uncle Paul says it uses Omnium to break things down for transmission and reassemble them at the other end.
ว่า มันใช้ ออมเนียมในการแยกชิ้นส่วนประกอบเข้าไป อีกที่ปลาย ทาง
Huh? So am I still me if I was broken down and reassembled?
ถ้าอย่าง นั้นฉันก็ยังเป็นฉันอยู่ใช่ไหมถ้าถูกแยกชิ้นส่วนประกอบขึ้นใหม่
I used it a couple of times, and I still feel like me.
ฉันใช้ อยู่ 2-3 ครั้งแล้วก็ยังรู้สึกเป็นของตัวเองอยู่นะ
So how are we going to fix it?
แล้วเราจะซ่อมมันยังไง
The energy conversion filter's broken.
แปลงพลังงาน พัง
That's all. We can just replace it.
เราก็แค่หามันอีกอันมาแทน
That simple?
ง่ายแบบนั้นเลยเหรอ
That's simple.
ง่าย แบบนั้นแหละ
Uncle Paul taught me.
ลุงปาโลเคยสอนฉัน
Could you help me grab the new filter over there, please?
ช่วยฉันหยิบตัวกรองใหม่ตรง นั้น
I'll check on the operating program.
ทีได้ไหมฉันตรวจสอบโปรแกรมปฏิบัติการ โอเคเราต้องไปหยิบ
The backup filter is in the little building over there.
ฟิลเตอร์ สำรองอยู่ ในอาคารหลังน้อยนั้น
Do you see it?
ไปทางไหน ไป ตัวตรวจสอบกด F
Just install the filter and we're done.
ยกมาแล้วไว้ไหนไว้ไหน กด F ที่นี่ก็ไม่ได้ซ่อมแซม กด ดิ
Will you help me push the filter in? I think...
ซ่อมแซมแล้ว เจริญ
Got it!
ไป
Easy as pie.
ง่ายเหมือน ปอก กล้วยทีนี้
Now we just need to test it to make sure it's working fine.
เราก็แค่ทดสอบ มันเพื่อให้แน่ใจว่าทำงานได้โอเค
Test on what?
ทดสอบกับอะไร
On us, of course.
กับเราไงแต่คุณจะ เดิน
But you can only travel from a space rift to another space rift that you've activated.
ทางได้ เฉพาะจากรอย มิติหนึ่งไป อีก แยกมิติหนึ่งเปิดใช้ งาน ได้
Seeing that you only have access to one space rift, leave the testing to me.
คุณมีรอยแยก มิติแค่อันเดียวสินะงั้นปล่อยให้การทดสอบเป็น หน้าที่ของฉัน
I'm not sure that's such a good idea.
ฉันว่าไม่ใช่ความคิดที่ดีนะ
Don't worry, I'll be fine.
อย่าเป็นห่วงนะฉันไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวกลับมา
Be right back.
โอเค เชอรี่จะว้าไปแล้วครับ
Everything's fine.
ทุกอย่างเรียบร้อยดี
I'm here at Banch's Port and... Ah!
<coughs> ไปแล้วอ้าวตรวจพบรอยแยกมิติ
What are Watchers doing here? Get away from me! Help!
ตัวบุกมาครับ มาแรงมาแรง
Hostile units detected.
ตรวจพบหน่วยศัตรู
Transmitting weapon data. Prepare for battle.
กำลังโอนข้อมูลอาวุธเตรียมต่อสู้มาแล้ว มาเลย อะไรเอ่ยเมื่อชาร์จอาวุธถูกชาร์จเต็มตอนโจมตีเป้าหมายการสลับอาวุธจะทำการปลดปล่อยพลัง โอเคดูแล้วไปฟันมันต่อ ตุที่ สับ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  สับสับ สับ ดึงดึงดึงแล้วสับ
Warning. Powerful and hostile energy detected.
นี่อ่านคำเตือนตัวพบพลังงานที่เป็น ใครมาอีกอะ ESC เพื่ออัปเกรดอาวุธเรามาอัปเกรดอาวุธกันตรงนี้เลยได้นะ อัปเกรดอาวุธ เลือกทั้งหมดแล้วก็เสริมพลังเรียบร้อยเวล5มา หลบก่อน นี่ ฟันฟันฟัน โอ้ยฟันไม่เข้าแล้ว อ้าว มีระเบิดตัวเองแล้ว เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว ซับ เรียบร้อย level up 5ต่อไปให้ไปอะไรต่อ มีอามาทำอะไรตรงนี้มาแล้วนี่เชอรี่
Where are the monsters? Are they gone?
monster อยู่ที่ไหนพวกมันไปแล้วเหรอ
They're gone.
พวกมันไป แล้วคุณปลอดภัยแล้วเชอรีน
You're safe, Shirley. Phew.
โล่ งอกคุณบาดเจ็บไหม
Are you hurt? Log.
บันทึก ที่หลบ
There have been a total of 9 incidents this month in the shelter.
ภัยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ทั้งหมด 9 ครั้งในเดือนนี้
Oh, I'm sorry.
ฉันขอโทษฉันกลัวพวก
I'm really scared of bugs.
แมลงจริงๆคุณเจอมาได้ยังไง
How did you run into it? There's something wrong with the Space Rift's locating system.
มีบางอย่างผิด ปกติกับระบบบอก ตำแหน่งของรอยแยก มิติ
I was transported to Banges Beach, and that's where I saw them.
ฉันถูกส่งไป ชายหาด เบนเจตแล้ว ฉันเห็นพวกมันที่นั่น
The locating system's infrastructure is really high-tech.
โครงสร้างของระบบระบุตำแหน่ง
I don't think even Uncle Paul can figure it out.
เป็นเทคโนโลยีขั้น สูง ฉันไม่คิดว่าลุงปาลูจะรู้หรอก
Perhaps we can ask
บางทีเราน่าจะขอ
Franz for help.
ปานให้ช่วย
Oh yeah!
ไปเลยทำไม
Why didn't I think of that?
ฉันคิดแบบนั้นไม่ได้นะไป
Franz from Hykros.
ปานจากไฮครอส
He's super smart.
เขาฉลาด สุดๆมาจะ
Come on, let's go find him.
ไปตามหาเขากัน ไป
Warning.
คำเตือนรอยแยกมิติทำงานผิดปกติ
Space rift malfunctioned. Normal operation suspended.
ระงับการดำเนินการ ตามปกติ แล้ว
Mia should stay here to warn others.
มี อาควรอยู่เพื่อเตือนคนอื่นโอเค
Good point, Mia. I'll leave it to you then.
ฉัน เห็นด้วยเลยมีอาฉันฝากด้วยโอเค